สวัสดีค่ะ โรตีนะคะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ วันนี้โรตีพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูจากใบกระเทียมป่าค่ะ โรตีทำเป็นแกงส้มปักษ์ใต้นะคะ แต่ว่าเราแยกเป็นน้ำซอส เป็นจัดจานแบบสไตล์ฝรั่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมทั้งหมดเลยนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันได้เลยค่ะ นำเปลือกกุ้งนะคะที่เราแกะเอาไว้เนี่ยมาทำเป็นน้ำสต๊อกนะคะ ตั้งหม้อให้ร้อนแล้วเราก็ใส่เปลือกกุ้งลงไปคั่วเลยค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ ตั้งไฟให้เดือดค่ะ ให้กลิ่นของกุ้งออกมาอยู่ในน้ำนะคะ มาปั่นพริกแกงกันเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมของพริกแกงนะคะ ก็มีพริกสดนะคะหอมแดงแล้วก็กระเทียมสองกลีบขมิ้นนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็โรตีจะใส่เป็นผงพริกปาปริก้าแบบไม่เผ็ดนะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ปั่นพริกแกงให้ละเอียดค่ะ กรองน้ำสต๊อกกุ้งนะคะ เอาแต่น้ำนะคะ เปลือกกุ้งเราก็เอาทิ้งไปเลยนะคะ นำพริกแกงที่ปั่นไว้ค่ะ มาใส่ในน้ำสต๊อกเลยค่ะ ตอกไข่ใส่ชามค่ะ แล้วก็เอาส้อมตีให้ไข่แดงแตกนะคะ ใบกระเทียมป่านะคะ เราก็มาตัดตรงช่วงก้านแข็งๆตรงนี้นะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ ที่เหลือเราก็หั่นประมาณสักสองเซนติเมตรนะคะ เพื่อไม่ให้ใบมันยาวมากนะคะ เอาไปใส่ในไข่เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้ไข่กับใบกระเทียมป่าเข้ากันนะคะ มาชิมรสน้ำซอสแกงส้มค่ะ ว่าได้ที่หรือยังค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เตรียมเจียวไข่กันเลยค่ะ ระหว่างรอนะคะ โรตีก็มากรองน้ำซอสแกงส้มนะคะ เราจะไม่เอากากนะคะ จะเอาแต่รสชาติของน้ำแกงนะคะ อันนี้เป็นสไตล์การทำอาหารแบบฝรั่งอะค่ะ ทุกอย่างเขาก็จะต้องกรองนะคะ เวลาไปทำซอสก็คือจะต้องไม่มีกากค่ะ อันนี้เดี๋ยวโรตีก็คนนะคะ แล้วก็ให้ให้น้ำซอสเนี่ยลงไปข้างล่างให้มากที่สุดนะคะ ดูไข่เจียวนะคะ เอ่อ สีทุกด้านนะคะ ต้องให้สุกเสมอกันนะคะ โรตีพลิกดูอีกด้านหนึ่งมันยังไม่สุกค่ะ ขอต่ออีกหน่อยนึงค่ะ ไข่เจียวได้ที่แล้วค่ะ โรตีก็เอามาวางรอไว้บนเขียงเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องตัดนะคะ กระทะที่มีรอยน้ำมันอยู่นะคะ ก็เอากุ้งลงไปจี่ให้สุกเลยค่ะ ละลายแป้งข้าวโพดค่ะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็เอาไปใส่ในน้ำซอสแกงส้มนะคะ จะทำให้ซอสน้ำซอสของเราเนี่ยมันเหนียวข้นขึ้นนะคะ มาตัดไข่เจียวนะคะ ใบกระเทียมป่าของเราเป็นชิ้นแบบพอคำค่ะ แล้วแต่ว่าเล็กใหญ่นะคะ ตามสะดวกค่ะ มาเริ่มจัดจานกันได้เลยค่ะแกงส้มของโรตีเสร็จแล้วค่ะ เชิญชิมได้เลยค่ะ พบกับโรตีได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ